อาจจะเป็นแฟนแฟนไหม
แฟน เกี่ยวอะไรอ่ะเอ๊ะเอ๊ะอย่าบอก สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเฟย์ค่ะ
วันนี้พี่มีเกมเร็วมาให้น้องเล่น น้องอยากเล่นไหมคะ
อยากเล่นค่ะ
โอเค พี่จะให้น้องบอก ห้า ไอเทมหลักๆ ที่ควรมีในวันนั้นของเดือนใน สิบ วินาที พร้อมไหมยัง
พร้อมค่ะ
โอเค เริ่มเลย
ผ้าอนามัย ถ้วยกรองอนามัย กระเป๋าน้ำร้อน น้ำขิง แล้วก็ อืม อาจจะเป็นแฟนแฟนไหม
แฟน เกี่ยวอะไรอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะอย่าบอก
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น ก็เห็นหน้าแฟนแล้วก็อารมณ์ดีแล้ว
มีแฟน
แฟนน่ารักเลยล่ะ
อ่ะโอเค แต่ว่าพี่มีหนึ่งไอเทมที่น้องควรลอง อยากลองไหม
อยากลองค่ะ
ตัวนี้เลยจ้า นี่ เคยเห็นไหม
ไม่เคยเลยค่ะ แล้วมันช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
มันก็จะช่วยปรับสมดุลภายในของผู้หญิงนี่แหละ ในวันนั้นของเดือนอ่ะ มันก็จะมาตรง
หาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
เซเว่นอีเลเว่น
อ
บิ๊กืซีหรือว่าจะ
ม
ซี เจ More ก็มี เนี่ยพกพาง่ายด้วย
ต้องลองต้องลองละ
อ๋อโอเคโอเค อยากให้ลองแจกวาร์ปดีกว่า
I N F A Y Y จุด S
อย่าลืมนะคะทุกคน